ณเดชน์เคลียร์ชัดความรักไม่หวานเหมือนเดิมตอบแล้วทำไมเลื่อนแต่ง ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆจับตารักสะดุดเมื่อณเดชน์คุกิมิยะและยายาอุรัสยาได้ออกมาอัปเดตฤกษ์ดีที่ตอนแรก plan คร่าวๆไว้ว่าจะจัดงานแต่งปีหน้าแต่มีการปรับเปลี่ยนขยายเวลาออกไปเนื่องจากงานของทั้งคู่เข้ามาเยอะเลยกะจะเป็นฤกษ์สะดวกล่าสุดณเดชน์ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าปีนี้แยกกันฉลองเพราะน้องไม่ได้เจอครอบครัวมานานมากแล้วด้วยช่วงคริสต์มาสก็ไม่ได้ฉลองกันแต่ตอนนี้เจอน้องแล้วก็คิดถึงน้องเป็นปกติบางปีใหม่คริสต์มาสเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราติดงานด้วยกลับมาก็เริ่มทำงานเลยมีแลกของขวัญปีใหม่กันตั้งแต่ก่อนที่น้องจะไปต่างประเทศที่ไม่ได้ลงรูปใน IG มันไม่เกี่ยวอยู่ที่บ้านก็หวานกว่าใน IG ไม่อยากให้เครียดกันปีนี้ไม่ได้เรื่องงานแต่งความพร้อมของเราต้องเตรียมงานไม่ได้ 100% จัดงานไม่ทัน location ยังไม่เตรียมพร้อมเราอยากจะมีเวลาในการจิ้มเลือกใช้เวลากับงานไม่ใช่เรื่องฤกษ์แต่งแต่เป็นเรื่องของโอกาสเรื่องของอากาศต่างๆปีหน้าอากาศช่วงมกราก็อาจจะเป็นไปได้เราอยากให้มันออกมาสวยแน่นอนตอนนี้ plan อยากให้เป็นปี 68 งานตอนนี้จะสิ้นสุดประมาณสิงหาโล่งเลยถ้าหลังจากสิงหาก็คุยไว้ว่าอาจจะไม่รับงานเรื่องหมอดูก็คือไม่เกี่ยวเลยที่มาทักอยู่ที่ณเดชน์กับยาย่าเนี่ยแหละข้อมูลมันมีอยู่แล้วเขาก็อาจจะไปพิจารณาและมาดูตั้งแต่แรกเรื่องแต่งไม่มีสายเกินไปถ้าเราพร้อม